สวัสดีค่ะ Leon Mad Around นะคะ นี่เรากำลังจะไปที่โอทาวของลี่เจียงค่ะ เราก็จะจอดรถด้านล่างแล้วก็นั่งลิฟต์ขึ้นมาด้านบน นี่เรากำลังจะเดินไปทางประตูทางเข้านะคะ ตอนนี้กำลังมองหาร้านอาหาร กำลังมองหาร้านอาหารที่เป็นอาหารตามสั่งนะคะ ประตูทางเข้าของเมือง ตอนที่เราไปนะคะจะเป็นช่วง เอ่อ คริสต์มาสนะคะ อากาศก็จะเย็น เนี่ยเวลานี้ก็ประมาณ สิบ องศาค่ะ อันนี้เป็ดย่าง เป็ดย่างเขาน่าทานมากๆเลย แต่พอดีว่าไม่ได้ทานนะคะ เพราะว่าเรา เราอยากกินเป็นพวกอาหารตามสั่งมากกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งห่อด้วยผักแล้วก็ไส้กรอกนะคะ น่าทาน เราจะไปดูว่าเราจะกินอาหารตามสั่งร้านไหนดี ที่นี่ร้านอาหารจะเยอะมากเลย สุดท้ายเราก็เลือกร้านนี้นะคะ เพราะเหมือนเห็นจะมีคนนั่งอยู่ประมาณ สองสาม โต๊ะ เราก็สั่งอาหารกันเรียบร้อย นั่งรออาหารมา จานแรกที่มานะคะ จะเป็นหมูบด หมูสับนึ่งนะคะ นึ่ง เอ่อ ซีอิ๊ว ไม่ก็ซอส อะไรสักอย่าง มันจะรสชาติเค็มๆมันๆค่ะ นี่ หมูก้อนใหญ่มาก รสชาติดีเลยนะคะ จานต่อมาก็จะเป็นมะเขือยาวผัดพริกเผานะคะ เป็นพริกเผาของทาง ทางที่นี่นะคะ แล้วก็กะหล่ำผัดพริกค่ะ กะหล่ำมา มาจานใหญ่อะแทบจะทุกจานเลยค่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติอร่อยมาก ก็คือใครมาก็แนะนำให้กินนะคะ แป้งก๋วยเตี๋ยวเขาจะเส้นเหนียวหนุบค่ะ อันนี้เป็นขาหมูกับไข่ดาวนะคะ
大姐，有勺吗？给来勺。
ขาหมูผัดแล้วก็มีไข่ดาว กินไปทั้งหมด ห้า จานประมาณ ห้าร้อย บาทค่ะ อาหารรสชาติดีแล้วก็ราคาไม่แพง ตอนนี้ก็เป็นตลาดนะคะ อันนี้มีมังคุดด้วย ประเทศไทยหากินยากแต่ที่นี่มีให้ทานนะคะ ช่วงปีใหม่ ช่วงคริสต์มาส อันนี้เป็นเงาะนะคะ แล้วก็มีส้มหลายชนิดเลย ส้มจะลูกใหญ่แล้วก็สด เหมือนเขาเพิ่งเด็ดออกมาจากต้นนะคะ มีส้ม ลูกใหญ่จริง ส้มแปลกๆด้วยมีหลายพันเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็ยังเป็นส้ม ส-สตรอเบอรี่ที่นี่อร่อยมาก มีสองรสชาตินะคะ จะมีรสนมแล้วก็รสช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นส้ม นี่เรากำลังเดินผ่านตลาดของ lijiang Old Town ค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ มีของขายเยอะมาก ด้านซ้ายนะคะจะเป็นร้านขายขนมปังนะคะ เป็นพวกบิสกิต แล้วก็เป็นพวกขนมปัง แล้วก็มีพวกขนมเปี๊ยะด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดเริ่มเป็นตลาดของผักแล้วนะคะ เมื่อกี้เดินผ่านตลาดผลไม้นะคะ นี่ก็จะเป็นพวกผักแล้วก็พวกใบชา อันนี้ชื่อใบชา นี่ค่ะ นี่เขามีของขายเยอะมากๆจริงๆ แล้วตลาดเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลย นี่ก็จะเป็นพวกเบเกอรี่นะคะ นี่เราหยุดแวะซื้อแฮมยูนนานค่ะ นี่จะเป็นแฮมนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ ไส้กรอกนะคะ ซอสเซจ ประเทศไทยก็จะเรียกว่ากุนเชียงนะคะ ก็จะเป็นของยูนนานนะคะ รสชาติก็จะเค็มๆเผ็ดๆ แล้วก็จะมีนี่ เป็นขาเลยค่ะ เป็นขาหมูแห้งเลยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดยำ เห็ดในน้ำพริกนะคะ อันนี้อร่อย ถ้าใครมาลี่เจียงเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อกลับบ้านไปนะคะ เพราะรสชาติอร่อยมาก กินกับข้าวต้มเช้าๆนี่คือฟินกันสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นหม้อไฟของ ของเมืองนะคะ ใครอยากจะซื้อกลับบ้านไปก็ได้นะคะ หม้อหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกพัน บาท นี่ก็เป็นพวกใบชาต่างๆค่ะ นี่เราแวะซื้อสตรอเบอรี่นะคะ ทนไม่ไหว ต้องกลับมาซื้อนะคะ เพราะลูกใหญ่มากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย โลนึงนี่ประมาณร้อยกว่าบาทเองนะคะ นี่จะเป็นส้ม ทนไม่ไหวเหมือนกันก็ต้องแวะซื้อ ราคาไม่แพง นี่ค่ะลูกเบ้อเริ่มเลย ลูกใหญ่มาก ซื้อกลับไปกินที่โรงแรม ร่างกายต้องการวิตามินค่ะ อันนี้ก็เป็น ร้านขายผลไม้ เมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้วก็เดินกลับมาใหม่ อันนี้เป็นชีสย่างนะคะ แล้วก็ต้องแวะซื้ออันนี้เพราะว่าลูกชายบอกอยากกินมาก อยากกินสุดๆ แพทอยากกินอันนี้มากกว่าอยากกินเป็ดย่างค่ะ ก็เป็นไส้กรอกห่อแป้งนะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะทาซอสให้นะคะ แล้วเขาก็ถามว่าเราเผ็ดไหม เราก็บอกไม่เผ็ดมาก แล้วเขาก็เอาผักต่างๆมาวางเอาไว้นะคะ นี่ ผัก ดองผักต่างๆ เต็มเลย แล้วก็เอาไส้กรอกวางแล้วก็ม้วนนะคะ มันก็จะรสชาติคงคล้ายๆกับ แซนด์วิชไม่ก็เบอร์เกอร์ค่ะ แต่รสรสชาติเขาจะแซ่บกว่านะคะ เพราะมันมีทั้งผักดอง ผักสด แล้วก็ซอสพริกหม่าล่านะคะ อันนี้เราก็มาพามาดูโอทาวของลี่เจียงค่ะ ที่เป็นมรดกของโลกนะคะ เมืองนี้ บรรยากาศดีมากแล้วน้ำเขาใสมาก คือเมืองเขาสะอาดมาก ใครที่เคยบอกว่าประเทศจีนสกปรกเนี่ย อยากให้เปลี่ยนความคิดสมัยนะคะ ลองมาเที่ยวดูค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าจีนเขา สะอาด แล้วก็เปลี่ยนไปเขาต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ดีมาก อันนี้เมืองเขานะคะ ลองดูที่เมืองลี่เจียง คือบ้านเขาน่ารักมาก บ้านแทบทุกหลังคือน่ารักแทบทุกหลังเลยค่ะ อันนี้มีที่ล้างมือด้วยนะคะ และห้องน้ำสาธารณะของเขานะคะ จะมีทุกๆ ถ้าจะร้อยเมตรเลยมั้งคะ พอเดินไปปุ๊บก็จะมีห้องน้ำสาธารณะค่ะ อันนี้ก็ เรากำลังจะเข้าไป เดินดูในบ้าน คหบดีของ ที่นี่นะคะ มีค่าเข้าอยู่ประมาณ ประมาณร้อยหยวนนะคะ นี่ชำระ ตั๋วค่าเข้าแล้วก็ เดินเข้าไปด้านในค่ะ เราไปดูกันว่าบ้านคหบดีของ คนลี่เจียงเป็นยังไงนะคะ พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นลานกว้างๆ ถ้าใครเคยชอบดูซีรีส์จีนนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลย ไม่ค่อยต่าง ด้านในนะคะ แล้วก็มีทางเดิน อลังการมากๆเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเมืองโอทาวนะคะ ช่วงเย็นก็จะมีคนมาเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปกัน เพราะว่าในภายในเมืองนะคะ ก็จะมีที่ถ่ายรูปเยอะมาก ก็คือแทบจะเป็นแทบจะทุกที่เลย นี่ก็มาไหว้พระ เราก็มาไหว้พระก่อนนะคะ นี่เป็นวัดค่ะ
地图持续为您导航。
เรามาที่สระมังกรดำนะคะ มีค่าเข้าประมาณร้อยหยวนค่ะ นี่คือบรรยากาศของสระมังกรดำนะคะ ก็มาถ่ายรูปมาเดินเล่นนะคะ ก็ใครจะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วภายในเมืองโอทาวนี่เหมือนจะสวยกว่านะคะ อันนี้ก็ช่วงเย็นเราก็ออกมาเดินเล่นที่เมืองโอทาว บรรยากาศนี่จะไม่เหมือนกับตอนเช้าเลย เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย ก็จะเป็นพวกไนท์คลับนะคะ มีผับ คนเล่นดนตรีกันเยอะ เราก็หิวข้าว หาอะไรกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านหม่าล่าข้างทาง ร้านนี้อร่อยมาก แบบบรรยากาศเหมือนจะไม่อร่อยนะคะ ดูบรรยากาศของร้านก็เป็นธรรมดา แต่จริงๆแล้วรสชาติดีมากๆเลย เดี๋ยวจะแปะชื่อร้านไว้ให้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อแกะย่าง ยำแตงกวาค่ะ อันนี้เป็นยำรากบัวนะคะ รสชาติมันจะเปรี้ยวๆเผ็ดๆ ปลาหมึกเนี่ยต้องสั่งนะคะ เพราะว่าปลาหมึกอันเนี้ยอร่อยมากที่สุด ใครมาร้านปิ้งย่างหม่าล่าต้องสั่งปลาหมึกนะคะ เพราะเป็นอะไรที่ไฮไลท์มากๆ นี่เป็นซุป อันนี้ก็อร่อยนะคะ เป็น oyster นะคะ ย่างกับกระเทียม นี่ค่ะชื่อร้านค่ะ บรรยากาศดีมาก นี่เราก็ลากันด้วย ลาจากลี่เจียงด้วยบรรยากาศทางห้องพักของโรงแรมนะคะ เห็นเขามังกรหยกด้วย เราก็จะนั่งรถไฟความเร็วสูงกลับคุนหมิงกันค่ะ เราก็มาที่สถานีรถไฟนะคะ เพื่อมาเอาตั๋วก่อน เราก็เข้ามานะคะ เพราะว่าจองเอาไว้ ก็ต้องมารับตั๋วด้านในนะคะแต่ถ้าไม่ได้จองเอาไว้ก็สามารถซื้อได้นะคะ ผ่านตู้ซื้อตั๋วค่ะ แต่ถ้าคนไหนอ่านภาษาจีนไม่ได้ก็บอกเลยว่าไปซื้อกับเจ้าหน้าที่จะดีกว่า เพราะว่าเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลย นี่นะคะตู้ นี่ตู้ซื้อตั๋วรถไฟค่ะ เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่มากนะคะ เรากำลังจะเข้าไปด้านในกันแล้วค่ะ ก็เตรียมพาสปอร์ตนะคะ ให้พร้อมนะคะ พอเดินเข้ามาปุ๊บ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เช็ค เช็ค เช็คความปลอดภัย พอเช็คความปลอดภัยเสร็จแล้วเราก็เดินเข้ามา ขึ้นมาที่ชั้นสองค่ะ ชั้นล่างก็จะมีขายร้านขายอาหารนะคะ ก็จะมีพวกซูเปอร์ market เล็กๆของเขาค่ะ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้นะคะ ด้านล่าง เราก็เดินขึ้นมาด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะเป็นที่นั่งพักรอเพื่อรอรถไฟ แล้วก็ดูเวลาเขาจะให้เข้าก่อนประมาณ ห้า นาทีค่ะ ไม่ถึงด้วย พอรถไฟมาก็ถึงให้เข้าไปด้านในนะคะ นี่ทุกคนก็มานั่งรอกันตรงนี้นะคะ ด้านตรงนั้นก็จะเป็นคล้ายๆกับร้านขายของฝาก แล้วก็เป็นซูเปอร์ market นะคะ ด้านฝั่งซ้ายมือก็จะมีร้านอาหารของรถไฟความเร็วสูงนะคะ นี่คุณก็สามารถสั่งได้จากตรงนี้นะคะ เดินเข้าไปด้านในจะเป็นร้านอาหารคล้ายๆแคนทีน รถไฟจะมาประมาณรอบ ถ้าจองไว้รอบสี่โมงนะคะ นี่เป็นตารางรถไฟ ว่าตอนนี้ รถไฟคันไหนกำลังจะเข้า แล้วเราต้องไปที่ชานชาลาที่เท่าไหร่อันนี้นะคะ รถไฟ เข้ามาแล้ว แต่ไม่ใช่ของเรานะคะ ของเรา ประมาณสี่โมงค่ะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าเป็นตู้ที่สิบนะคะ ที่นั่งที่เก้า นี่ อันนี้กำลังรอเข้าคิวเพื่อเข้าด้านในของชานชาลา คนเยอะมากๆเลย นี่นะคะ เราก็เข้ามาด้านในของชานชาลาเพื่อจะขึ้นรถไฟนะคะ เรานั่งแถวที่เก้า เอ บี ซี ด้านบนก็จะเป็นที่วางกระเป๋าค่ะ จะบอกว่า แนะนำให้ จองตั๋วรถไฟก่อนที่จะจะกลับนะคะ เพราะว่าที่นั่งเต็ม คือไม่มี แทบจะไม่ ไม่มีที่เหลือค่ะ ที่นั่งเต็มทุกที่เลย ถ้าไม่จองก่อนอาจจะไม่มีตั๋วกลับนะคะ นี่เราลงมาให้ดูนะคะ ชัน ตู้ที่สิบ เราดูตรงไหน นี่ ตรงนี้ เขียนว่าตู้ที่สิบ แล้วก็นี้อันนี้เราจะพาไปดูห้องน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วตรงนี้เป็นที่กดน้ำนะคะ มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ สามารถเอามาม่ามา ใส่น้ำร้อนตรงนี้ได้
เจอ
เราก็จะลาลี่เจียง
ไปที่ station อื่น
กันแล้ว จะบอกว่าที่นี่เป็นเมืองที่สวยมากๆ ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ บินจากประเทศไทยอ่ะ แค่ประมาณสองชั่วโมงนิดๆเอง คุณก็จะเจอพวกภูเขาหิมะ บรรยากาศก็ดีมาก เมืองก็สวย อาหารก็อร่อย แล้วเราจะไปต่อกันที่คุนหมิงนะคะ แล้วก็นี่จะเห็นวิวข้างทางของ รถไฟค่ะ
女士们、先生们，欢迎乘坐高铁。
ยองไป ที่เห็นเป็นสะพานตรงนั้นก็คือเป็นมอเตอร์เวย์นะคะ ก็คือเป็นมอเตอร์เวย์ตลอดทางเลย ก็คือเขาสร้างเป็นสะพานเลยค่ะ เขาไม่ได้อยู่บนพื้นดินนะคะ เขาก็จะเป็นลอยฟ้าอย่างนี้ค่ะ สวยมาก อันนี้นะคะ ในรถไฟก็จะมีพวกบะหมี่ขาย มีข้าวขายนะคะ ถ้าใครหิวก็สามารถสั่งทานได้ เราก็มาถึงคุนหมิงนะคะ นั่งจากลี่เจียงมาคุนหมิงประมาณ สามชั่วโมงครึ่งค่ะ เราก็ถึงคุนหมิงเรียบร้อย พอออกมานะคะ คนก็จะเยอะมาก เขาไม่มีลิฟต์นะคะ เราก็ต้องแบกกระเป๋าแล้วก็ลงบันไดนะคะ ทางออกนะคะ แนะนำให้อย่าออกทางช่องที่เป็นอัตโนมัตินะคะ ให้ออกทางช่องที่เป็นแมนนวลนะคะ เขาจะมีป้ายเขียนไว้ว่าเป็นแมนนวลนะคะ เพราะเรา เราเป็นคนต่างชาติเราจะต้องยื่นพาส พาสปอร์ตให้เขาดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นช่องที่เขาเขียนไว้ไหมคะ อันนี้นะคะ พอออกมาปุ๊บ เราก็เลี้ยวเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อที่จะเรียกรถแท็กซี่กลับโรงแรมที่คุนหมิง ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Leon Mad Around ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ